คำแรกที่สาวเล่าไตสิบอาต่อไปน,นี่ก็คือคำว่าสบายดีปีใหม่แล้วก็อยากลูกใหม่นางใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อยากเหตดสิ่งที่บุเคยเหตุอยากล่องในสิ่งที่บุเคยล่องอยากเหตุยูทูปแต่บุนี่ผลงานทั้งยานยูทู e เลยทุกคนอาจคิดว่าเหตุยูทู e มันง่ายแต่สหรับสาวเล่าไต หยากยาหลายจนแนมบุหินทางแต่กยกากเขตล้วก็อยากฝากความหวังกกับกทุกคนช่วยสนับสน,นุนสาวเล่าไตในช่วยเป็นกำลังใจให้สาวเพื่อสิริทหิพต,ต่อไปถ้าบ่มีกำลังใจมันก็คือิิไปโตเอบ่ไหรเนาะอยากฝากทึงทุกคน สว่วนเป็นกำลังใจให้สาวในชีวิตของสาวแต่ละวันกัปลูกกระโพดปลูกพกักตามหมู่บ้านชนละบดเมืองลาวเฮาเนาะบุญเห็ดอยังบุม,มีไรอะไรอยังเห็ดยัดย่ามหนีมากกับูกกระโพดสาลี่กะบบุมีไรอะไรอยังกะคขิดยาข็ด ยูทูปเพื่อน,นเคยไปติดตามส่งอื่นๆกับยักล่องเดเบึงถาว่ามันไล่กับกับคู่ซีดีเนาะถาบาโบไลกับบเป็นนย่างสาวเล่ากบเตรียมใจไ,ไว้นี่แล้แต่ก็ก็สีเฮตดนั่นแหละอุป,ป,ปกรณ์ทื่นสา,าวเล่ากับโบายเนาะอยู่้านนอกกับโบมี่ยันนญญงลวงลายด้กับโบยนย่ามเหต เหตสําเหตุไรแต่ก็อขอฝากความหวังไว้น้ทุกคนที่มากเห็นคิดนี้ก็ขอฝากความหวังไว้เนาอสุดท้ายนี้ขอเกาข้ามบาสบายดี